วันนี้เราจะมาพบกับรายการไหลเลาะบึงนะครับ เป็นรายการรายการเปิดใหม่นะครับ วันนี้รายการเปิดใหม่ของท่านนายกเก่งวิทยาพานจรัสนะครับ เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่เราได้เปิดรายการใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะพี่
ตั้งแต่พี่ยุ้ยอยู่เทศบาลบึงโขงหลงมาเนี่ยเคยมีมีไลฟ์แบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
โอ้ถือเป็นรายการแรกใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นรายการแรกเลยนะคะ
เป็นรายการแรกเลยนะครับ จากท่านนายกนะครับ นี่เป็นโครงการดีๆนะครับ รายการไลฟ์เลาะบึงนะครับใครมีปัญหาให้บอกมานายกเก่งวิทยาจะพาไปไลฟ์นะครับไลฟ์ที่นี่คือกดไลค์นะครับ จะให้ทุกคนได้กดไลค์นายกเก่งวิทยาพาจรัสนะครับ ท่านจะได้รู้นะครับว่าในอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยจัดงานอะไรบ้าง ในอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของเทศบาล ก็จะได้รู้นะครับว่าการประชุมเนี่ยเป็นมายังไงนะครับ นายกเก่งวิทยาท่านได้ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้รู้จักใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเทศบาลเนี่ยทำอะไรบ้างยังไงค่ะ
รายการของเรานะครับจัดขึ้นนะครับจากนายกเก่งวิทยาเลยนะครับ นี่คือรายการดีๆ พี่ยุ้ยบอกว่าตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยมีรายการไลฟ์แบบนี้เลยนะครับพี่ยุ้ยอยู่มากี่ปีแล้วครับที่นี่
หกปีค่ะ
พี่ยุ้ยอยู่มาหกปีนะครับ ผมนี่อยู่มาจะสองเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับไล่เลี่ยกับท่านนายกเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารู้จักนะครับ และมาพบกับท่านนายกเก่งวิทยาพานจรัสนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ เชิญครับ ครับท่าน่
แม
นายกเก่งวิทยาพานจรัสนะครับ นายของเราเองนะครับ ท่านนายกครับผมอยากจะทราบว่านะครับ เมื่อท่านนายกมาถึงนะครับ ลืมไปครับลืมไป
เดี๋ยวไม่ให้ทักทายเลยเลย
ไม่ให้ทักทายเลยครับ มาถึงก็จะให้ถามเลยนะครับ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าเป็นมายังไงนะครับ
ก็
คงจะ
อะไรครับท่านพิธีกร
อ่ะให้ท่านนายกพูดเลยค่ะ
อ๋อนึกว่าพิธีกรจะถามอะไรด้วยพิธีกรจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าต้องให้แนะนำตัวก่อน
ให้แนะนำตัวก่อนก็ได้ค่ะ
ให้แนะนำตัวก่อนนะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็ผมนะครับเก่งวิทยาพันธ์จรัสนะครับนายกเทศมนตรีตำบลบึงโขงหลงนะครับที่สองเดือนสองเดือนนิดๆนะครับสองเดือนนิดๆก็เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับที่ดำรงตำแหน่งนี้มา เป็นยังไงบ้างไม่รู้คนที่ทำงานด้วยกันนะครับก็คงจะรู้สึกว่า เหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ต้องต้องถามคนที่อยู่มาก่อนต้องถามคนที่อยู่มาก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
นายกบ่อยู่บ่เซา
สมชื่อนะครับ นายกวยูพระเศร้านะครับ นายกเก่งวิทยานะครับ ครับผมท่านนายกครับ ผมมีคำถามนะครับผมอยากจะถามว่าเนี่ยนายกนะครับ เป็นใครมาจากที่ไหนครับ
อืมจริงๆแล้วนะครับผมก็เป็นคนบ้านโพหมักแข้งต้องบอกว่าเกิดที่บ้านโพหมักแข้งนะครับเกิดที่บ้านโพหมักแข้งแล้วก็ไปโตที่บ้านนนสวรรค์ ก็ถือว่าเป็นลูกหลานบ้านบึงโขงหลงของเรานี่เองนะครับก็พ่อก็พ่อก็เป็นคนบ้านดอนกลางแม่ก็เป็นคนบ้านโพบอกแข้งนะครับ ก็นามสกุลพันจรัส อยู่บ้านบึงโขงหลงดอนกลางจะเยอะหน่อยก็จะมีหน่อยไม่ใช่เยอะจะมีหน่อยนะครับก็แม่ก็สอนโพก็จะอยู่บ้านโพบอกแข้งก็จะมีกันเยอะกันหน่อยนะครับ
ถือว่านามสกุลท่านนายกนี่มีทั่วไปนะครับในบึงโขงหลงนี่นามสกุลดังเลยนะครับ
นามสกุลดังไหมครับ
ค่ะก่อนจะมาเป็นนายกเนี่ยทำอะไรมาคะทำอะไร
เอาเอาตั้งแต่ตอนตอนตอนเด็กๆเลยไหมหรือว่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้นหรือว่าหรือว่าเอาแค่ก่อนที่จะมาเป็นนายกกี่เดือน
เอาเอาประวัติด้านการทำงานเลยครับท่านนายกทำงานอะไรมาบ้างครับ
อ่าต้องถาม อ๋อ ประวัติด้านการทำงานนะครับก็หลังจากเรียนจบนะครับจบครุศาสตร์อุตสาหกรรมวิศวกรรมอุตสาหการนะครับก็จบ ครูมาเราแล้วก็ไปเป็นวิศวกรอยู่หนึ่งปีนะครับก่อนที่จะไปเป็นครูนะครับก็เป็นวิศวกรมาหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นก็ไปเป็นคุณครูนะครับเป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยสารพัดช่างระยองนะครับห้าปีครับนะครับเป็นครูอยู่ห้าปีก็หลังจากเป็นครูเสร็จแล้วแล้วก็ ละเหตุละเหเร่ร่อนกลับบ้าน <laughs> นะครับก็บอกว่ากลับบ้านครับนะครับกลับมาอยู่บ้านก็มาทำธุรกิจรถแมคโครรถดัมมาขับรถดัม ขับรถแมคโครนะครับก็ทำธุรกิจแมคโครอยู่ห้าปีเหมือนกัน หลังจากทำธุรกิจแมคโครอยู่ห้าปีนะครับแล้วก็มาทำอู่ซ่อมรถยนต์ นะครับจากครูนะครับจากครูมาสู่ธุรกิจรถดัมรถแมคโครแล้วก็มาเปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะครับหลังจากทำซ่อมรถยนต์เสร็จก็ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นก็จนมาถึงทำสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับได้ทำสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวก็อยู่ประมาณสามปี นะครับสองปีสามปีแล้วก็มาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีแล้วก็โชคดีครับพี่น้อง เอ็นดูนะครับพี่น้องรักใคร่ให้มาเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบึงหลง จนมาถึงวันนี้และตอนนี้นะครับนี่คือคร่าวๆคร่าวๆ
ครับถือว่าประสบการณ์เยอะนะครับจากวิศวกรนะครับมาสู่
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ครูนะครับมาสู่ช่างนะครับมาสู่ช่างซ่อมรถนะครับจากขับรถดำก็มาเป็นช่างนะครับจนมาเป็นนายกสมาคม
ขับรถแมคโครด้วยเหรอคะ
ขับรถแมคโครด้วยขับรถแมคโครด้วยนะครับขับรถแมคโครด้วย
นะครับ โอ้นะครับท่านนายกท่านเก่งมากนะครับทำได้ทุกอย่างสมชื่อจริงๆครับสมชื่อเก่งนะครับครับคำถามต่อไปครับท่านนายกครับท่านนายกเป็นนายกมาเนี่ยมาสองเดือนจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับมีอะไรบ้างครับทำอะไรได้บ้างครับเป็นผลงาน
อืมจริงๆถามว่าทำอะไรบ้าง ในส่วนของการทำงานของเราก็พยายามอยากจะให้ ทันท่วงที พยายามที่อยากจะปรับรูปแบบในการทำงานที่มันรวดเร็วขึ้นให้มันทันกับความต้องการของประชาชนนะครับก็มีการปรับรูปแบบของการทำงานในเทศบาลเล็กน้อยเพื่อให้การทำงานนั้นได้แบบว่า มันไปได้เร็วขึ้นมันเข้าถึงประชาชนไวขึ้นนะครับก็มีการสร้าง ไลน์ แอดขึ้นมาเพื่อรับข้อมูลออนไลน์นะครับไม่ว่าจะทางเพจทาง ไลน์ แอดมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่าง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 นะครับมีตัวอย่าง ตัว ไลน์ แอดตัว ไลน์ แอดนะครับก็จะมีตัวอย่างของ ไลน์ แอด นะครับ โชว์โชว์ได้ไหมนี่ นี่
นี่ครับตัวอย่างครับ
ไลน์แอดนะครับ
นี่ค่ะ
ตัวอย่าง
ยกสูงยกต่ำไม่รู้นะครับตอนนี้ <laughs> เห็นกันหรือเปล่านะครับก็นี่ก็เป็น ไลน์ แอดนะครับที่ได้สร้างขึ้นมาเพื่ออยากจะให้ ประชาชนได้เข้าถึงเทศบาลมากขึ้นแล้วก็ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับปัญหาต่างๆเข้ามาแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เข้ามาเราก็พยายามที่แก้ไขให้รวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลอกคลองการทำความสะอาดตลาดแล้วก็ปัญหาแสงสว่างต่างๆภายในชุมชนอันนี้เป็นเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่เราได้ทำขึ้น อย่างที่สองครับที่สองเลยถนนคนเดิน
ถนนคนเดินนะครับของเรานะครับ
ถนนคนเดินถนนนาคเล่นน้ำที่เกิดขึ้นมานะครับก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนี่เลยถนนคนเดินถนนนาคเล่นน้ำที่ทุกท่านได้เข้ามาแล้วก็ได้มาร่วมกันสร้างได้มาร่วมผลักดันกันเกิดขึ้นก็ต้องฝากทุกท่านไปเที่ยวกันด้วยทุกๆวันศุกร์และวันเสาร์นะครับไปเที่ยวถนนคนเดินถนนนาคเล่นน้ำ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
เวลาประมาณ สี่โมงเย็นถึงสามทุ่มก็ไปแวะเวียนซื้ออาหารกับชาวบ้านกันได้นะครับไปไปเบิ้งกับข้าวกับน้ำยามมื้อแลงกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวขอถามอะไรได้ไหมคะเอ่อ
ถามอะไรครับ
การเป็นนายกเนี่ยมันเหนื่อยไหมคะ
ถามว่าเหนื่อยไหมถามว่าถ้าย้อนกลับไปกับการทำงานต่างๆนะครับ ผมว่าการเป็นนายกเหนื่อยน้อยกว่า นะครับทำรถขับทำธุรกิจอู่ซ่อมรถยนต์ก็ได้ contact กับคนเหมือนกันได้บริหาร ได้ contact กับ ความรู้สึกคนเหมือนกันการทำรถแมคโครรถดำก็ตากแดดตากลมเหมือนกันผมก็เลยผิวขาว
นี่ครับที่นี่คือนี่คือของฝากนะครับ
ก็เลยผิวขาวนะครับก็ถามว่าเป็นนายกเหนื่อยไหมผมบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยน้อยกว่าอาชีพอื่นนะครับเหนื่อยน้อยกว่าอาชีพอื่นครับ
ครับผมคำถามต่อไปนะครับ อำเภอบึงโขงหลงของเราเนี่ยเทศบาลบึงโขงหลงของเราเนี่ยมีอะไรจะพัฒนาบ้างครับในต่อไปมีอะไรที่เป็นแนวโน้มที่จะพัฒนาบ้างครับ
ส่วนตัวผมเองนะครับกับเทศบาลตำบลบึงหลงเนี่ยผมว่ามีอะไรอีกเยอะแยะเลย เทศบาลบึงหลงมีการพัฒนามาอยู่ตลอดเวลามีการขับเคลื่อนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกๆปีทุกๆยุคทุกยุคทุกสมัยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพอมาถึงยุคของผมเนี่ย การสร้างหรือว่าการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมันถือว่าอยู่เต็มเพดานบน เราเหลือแค่ปรับปรุงพัฒนาไปแล้วก็ในยุคของผมจะเป็นการยุคของการขายทอดตลาด เรานำอำเภอบึงโขงหลงเนี่ยสู่โลกกว้างทำให้ทุกๆคนได้มองเห็นให้คนบ้านอื่นได้เห็นศักยภาพของบึงโขงหลงกันนะครับว่าบึงโขงหลงเป็นยังไงมีอะไรบ้างนอกจากการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาแล้วมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันเป็นยุคของการที่จะส่งต่อ ส่งเสริมรายได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งเสริมให้ทุกคนมีรายได้ในท้องถิ่นนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะดึงเม็ดเงินเข้าจาก จากชาวต่างชาติต่างประเทศต่างบ้านต่างอำเภอเราอยากให้บึงหลงเป็นแบบนั้นครับเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและถาวรเลยครับ
อย่างที่ท่านเคยบอกนะครับว่าสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพนะครับให้แก่เทศบาลตำบลบึงโขงหลงของเรานะครับให้แก่ประชาชนนะครับพี่ยุ้ยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับกับท่านนายก
อ๋อ เอ่อในส่วนของประชาชนเนี่ยค่ะให้ความร่วมมือดีไหมคะ
เท่าที่เข้ามาร่วมในช่วงสองเดือนถึงสามเดือนนะครับผมบอกว่าน่ารักมากๆนะครับประชาชนนะครับแล้วก็องค์กรเทศบาลของเรามีการทำงานร่วมมือกันและให้ส่วนร่วมได้ดีมากๆนะครับน่ารักครับน่ารักน่ารักกันทุกๆพื้นที่ทุกๆองค์กรทุกๆหมู่บ้านเลยนะครับน่ารักมากๆเลยครับ
ครับผมก็ คำถามของเรานะครับในวันนี้ที่จากทางบ้านนะครับถามเข้ามาก็มีแค่นี้เพราะว่ารายการของเรานะครับเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดเดี๋ยวรอต่อไปเนี่ย อี พี ต่อไปเนี่ยมีคำถามเข้ามาเยอะแน่นอนครับนายกเนี่ยคงจะตอบจนปากแห้งกันเลยทีเดียวแหละครับท่านนายกครับ
ถามมีหมดแล้วนะครับคำถาม
หมดแล้วครับแค่นี้ครับอันนี้เปิดรายการครับเปิดรายการ
คำถามน้อยเนาะ อ๋อเปิดรายการเปิดรายการนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับใครมีปัญหานะครับให้บอกมานะครับนายกเก่งวิทยาจะพาไปไลฟ์นะครับแล้วใครที่มีคำถามอะไรนะครับให้ถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับให้คำตอบกับท่านเองนะครับเดี๋ยวท่านนายกเก่งวิทยาเนี่ยจะมานั่งไลฟ์กับเราอย่างนี้ทุกๆ
นี่
อี พี เลยนะครับเราจะเจอไม่ว่าจะเป็นท่านนายกจะไปเรียกกับทางท่านผอกองใช่ไหมครับแต่ละกอง่ขึ้นมาตอบคำถามด้วยนะครับ
อาใช่ครับใช่ครับ ก็คือถ้ามีคำถามไหนมาที่มันไป contact กับผอ.กองไหนมีความเชื่อมโยงกับใครเราก็จะนำผอ.กองต่างๆนะครับมาพูดคุยกันอย่างเช่นกองสวัสดิการกองสาธารณสุขกองช่างนะครับที่มีการ contact กับทางประชาชนเราก็จะนำท่านมาพูดคุยด้วยเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะเจอ
ครับผม
ท่านผอ.หลายๆคนนะครับแล้วก็หลังจากวันนี้ก็คงจะมีการ เปลี่ยนแปลงโฉมนะครับเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ในของเทศบาลไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อการส่งต่อแล้วก็การเป็น เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ
ครับผมครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับของรายการของเรานะครับรายการไลฟ์เลาะบึงนะครับใครมีปัญหาให้บอกมานายกเก่งวิทยาจะพาไปไลฟ์นะครับก็ขอขอบคุณท่านนายกเก่งวิทยาพันจรัสนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาตอบคำถามในวันนี้นะครับและก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการของเราจนจบรายการวันนี้ผมนายจตุพลโคตรรินนะครับนักประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลบึงโขลงขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับนะครับ
สวัสดีค่ะ